แต่แล้วเมื่อมาถึงที่นี่พี่เคทอสก็ต้องเจอเข้ากับศัตรูใหม่ซึ่งมันก็คือไอ้จิงโจ้หน้าปลาดุกนะฮะซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็คือปีศาจจิงโจ้ที่มันมีง่ามดาบของมันกันด้วยและบอกเลยล่ะครับว่าตัวนี้นี่โคตรเร็วโคตรแรงว่าแล้วพี่เคทอสก็ได้สู้กับมันซึ่งเรานี่ก็สู้แบบกระหน่ำตำบอลมากๆฟันแบบร้อยแรงเก่งงัวกันเลยทีเดียวเชียวจนสุดท้ายเราก็สามารถจัดการพวกมันทั้งหมดได้และในระหว่างที่เรากำลังเดินไปบนสะพานนั้นเคทอสก็ได้เห็นเข้ากับเจ้าค้างคาวแล้วครับแล้วพี่แกก็จำได้เลยว่าไอ้ค้างคาวตัวนี้ทำไมมันน่าคุ้นจังเลยวะเนี่ยมันก็ทำให้พี่เคทอสของเราย้อนเรื่องราวไปในอดีตในตอนที่เขายังเป็นนักรบสปาร์ตาและกำลังทำสงครามกับพวกบาบาเรียนในตอนนั้นเคทอสก็กำลังจะตายหาแล้วแต่พี่แกก็ได้เรียกเทพเอริสมาซึ่งเขานั้นก็เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามและแล้วเอริสก็ได้โผล่มาแล้วเว้ยในตอนนั้นเคทอสก็ได้ยอมจำนนต่อเอริสเพื่อขอช่วยในการชนะสงครามนี้และเอริสก็ได้มอบดาบโซ่ให้กับพี่แกและก็จัดการพวกนักรบบาบาเรียนจนตายหาไปทั้งหมดและเคทอสก็สามารถจัดการผู้นำกองทัพของบาบาเรียนได้ด้วยและพี่แกก็ชนะสงครามนั้นไปเลย ด้วยความรำของพี่เคทอสเคทอสก็เลยไล่ไอ้ตัวนั้นไปเลยแหละฮะ
ไปไปไปชิวๆ
ว่าแล้วพี่เคทอสของเราก็ได้มาถึงสถานที่ต่อไปซึ่งที่นี่มันก็อยู่ด้านบนสุดของวิหารที่โคนอสแบกอยู่และที่นี่มันก็มีอยู่หลายชั้นแถมเรานี่ก็ต้องขึ้นไปชั้นบนสุดเพื่อที่เราจะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งแหละครับแต่การขึ้นไปมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยเรานี่ก็ต้องปะทะกับพวกปีศาจอยู่เป็นร้อยๆกระโดดไปนู่นทีกระโดดไปนี่ทีโหนใหญ่ๆกับสไปเดอร์แมนแถมเราก็ต้องมาสู้กับปีศาจจิงโจ้ที่มันมีความเร็วเหลือหลายและก็ปีศาจควายธนูที่มันอึดโคตรๆด้วยแหละฮะและแล้วเราก็ได้มาถึงจุดที่เราสามารถข้ามไปยังฝั่งต่อไปได้แต่ในตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถข้ามไปได้นะฮะเพราะว่ามันไกลเกินไปและเราเนี่ยก็ต้องหาสร้อยคอสองสีเพื่อที่จะมาเปิดกลไกของสะพานที่จะข้ามไปยังฝั่งต่อไปนั่นเอง